แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจังหวัดที่ยังคงลงทะเบียนมาตรา 40 ได้นะคะ และอัปเดตจังหวัดที่หมดเขตรับสมัครแล้ว รอลุ้นรอบเก็บตกนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ จังหวัดที่ยังคงลงทะเบียนมาตรา 40 ได้ 19 จังหวัดนะคะ รีบลงทะเบียนและจ่ายเงินภายใน 24 สิงหาคมนี้นะคะ จ่ายเงินสมทบนะคะ ไปดูกันนะคะ 19 จังหวัดที่ลงทะเบียนมาตรา 40 ได้ อยุธยา ชลบุรี ฉะเชิงเทรา กาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง ทั้งหมด 19 จังหวัดนะคะ รีบลงทะเบียนและจ่ายเงินสมทบภายใน 24 สิงหาคมนี้ และอย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะคะ มาอัปเดตกันต่อในจังหวัดที่หมดเขตแล้ว หมดเขตลงสมัครแล้วนะคะ 10 จังหวัดก็คือกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา ทั้งหมดนี้คือหมดเขตลงสมัครแล้ว ใครที่พลาดรอบนี้ไป รอลุ้นรอบเก็บตกนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตข่าวเป็นระยะระยะนะคะ และสำหรับ 19 จังหวัดที่ลงทะเบียนได้จนถึง 24 สิงหาคมนี้ อย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะคะ เพื่อรอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากประกันสังคมนะคะ